โรงแรมเยอะมากเลยอ่ะทำไมเธอถึงเลือกมานอนที่นี่อ่ะ
อ๋อเจนเคยมาพักกับแม่เมื่อนานมาแล้วตอนเด็กๆ แล้วก็ชอบที่นี่ก็เลยมาที่นี่จองมาแล้วเรียบร้อย
สวัสดีค่ะ จองห้องมาหรือยังคะ
จองมาแล้วค่ะ
ขอขออนุญาตดูเลข booking นะ ขอบัตรประชาชนด้วยค่ะ เดี๋ยวห้องลูกค้านะคะ อยู่ชั้น สิบเอ็ด หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง นะคะ
อืม ก็ไม่ได้เก่าเหมือนที่คิดไว้นะ ห้องโอเคมากเลย
ห้องน้ำก็โอเคอยู่นะ น้ำก็ร้อนโอเคเลย แอร์เย็นเร็วมาก แถม Wi-Fi ก็ไม่ต้องใส่รหัส มีสมาร์ททีวีด้วย พี่เบสอยากกินอะไรดี ที่นี่มีร้านใกล้ๆเยอะเลยนะ แถมมีร้านอาหารอร่อยๆด้วย มีร้านดังหาดใหญ่ด้วย อย่างร้านอ้าตรงนั้นก็มี ร้านราดหน้าที่พี่ชอบก็มีนะ
อืมเอาเป็นว่าเราไปร้านอ้าดีกว่ามันอยู่ใกล้ๆตรงนี้เองแล้วก็รีวิวดีด้วยไปไปกันเถอะหิวแล้ว เนี่ยถึงแล้วใกล้มากเลยเดินมาแป๊บเดียวเองจากโรงแรม แต่คนเยอะมากเลยอ่ะเอาไว้เราค่อยมากินตอนเย็นนะเราไปเดินตลาดกิมหยงใกล้ๆก่อนดีกว่า ไป
ที่เที่ยวเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นตลาดกิมหยง มีทั้งของกิน ของฝากให้ท่านเลือกซื้อ แล้วก็มีวัดฉือฉาง แถมยังมีตลาดโต้รุ่ง ของกินมีเยอะมากมายเลยค่ะ
คืนนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนดีอ่ะเธอได้ดูอะไรไปบ้างหรือเปล่า
ดู Dark Lord ไว้เห็นว่าอยู่ใกล้โรงแรมมาก
โอ้ เธอพี่ว่าที่นี่ไม่เหมาะกับเราสองคนแน่ๆเลยอ่ะเดี๋ยวเอาไว้พี่มาคนเดียวน่าจะดีกว่านะ โอ้ยไปเราไปหาที่อื่นดีกันดีกว่าไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ที่นี่
นี่ไงอีกที่หนึ่งที่บอกที่เนี่ยร้าน The Bit
อืม
ดนตรีก็เพราะเพลงก็ดี แถมเด็กๆก็น่ารักด้วย
อืม
เราไปนั่งที่นี่ดีกว่า
โอเคไปลองดูไป ดีครับ ครับผม
อันนี้คูปองอาหารเช้าสำหรับสองท่านนะคะ
เช็คเอาท์ครับ
ค่ะ ลูกค้านั่งรอสักครู่นะคะ ขอเช็คห้องแป๊บนึงค่ะ
โดยรวมที่พักที่นี่ดีมากเลยนะเธอ เอาไว้รอบหน้าเรามาพักที่นี่อีกนะ
รอบหน้าอยากไปสงขลาเรามาพักที่นี่แล้วนั่งรถไปสงขลากันดีกว่า
โอเค
โอเคค่ะ ห้องเรียบร้อยแล้วค่ะ โอกาสหน้าใช้บริการใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับผม
โรงแรม Asian Hotel หาดใหญ่ โรงแรมลับใจกลางเมืองหาดใหญ่ โรงแรมที่มีทั้งความสะดวกสบาย เดินทางสะดวก แหล่งร้านอาหาร ช้อปปิ้ง ผับบาร์ มีให้เลือกมากมาย ขอแนะนำ Asian Hotel มาหาดใหญ่ทั้งทีต้องเที่ยวให้คุ้ม ต้องที่ Asian Hotel